วันนี้เรามีอาหารใหม่มาให้ กินแต่แตงกวา มันก็จะแบบ เบื่อ เราก็ต้องเปลี่ยนบ้าง ผักสีเขียวสีเหลือง อันนี้เขาเรียกใบอะไรคะ เนี่ย ดอกอะไรคะ อ๋อ ดอกสโหน
โอ้โห กินกันใหญ่
<laughs> นี่เลย เมื่อวานไปซื้อดอกสโหนมาให้
กินหมดนี่น่าจะอิ่ม
แน่ใจเหรอว่าจะอิ่ม เคยอิ่มเป็นเหรอเนี่ย เคยอิ่มเป็นเหรอเนี่ย ฮะ ฮะ กลัวที่ไหนเนี่ย ไม่มีหดหัวสู้ด้วยนะเนี่ย พี่พรดูสิ อ๋อ เรื่องกินเรื่องใหญ่
ปั๊บกินเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน
เอาปั๊บกิน เร็วๆ เดี๋ยวไม่ทันมู่ เอาสู้ๆ สู้ๆ ลูก อ๋อ